ทอง,งสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยของเนสกาแฟวันที่8สิงหาคม2566แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด5เจาะ51 52 53 71และ72ชุด3ตัว5 0 9 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยเน้นกาแฟสีนครเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผัดก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆถูกหวยรวยเบือโชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววนัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละฆังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ